Stronger 2 มิลนะครับลายเฉพาะ หนาคุ้มเหนียวยังไงดูนะฮะลักษณะการโค้งงอครับขว้างแรง
Bull Library presents the next era of modern trailer sounds. The new gold standard. In your face, cutting edge, ready to use.
350 3ขาเล็ก Stronger 2 มิลนะครับลายเฉพาะตัวตอนนี้ครับ รอบนะครับ สวยงามครับ โอเค ผ่านครับ351ลายเฉพาะตัวตอนนี้ครับ ผ่านครับ352ลายเฉพาะตัวตอนนี้ครับ รอบนะครับ สวยงาม ผ่านครับ353ลายเฉพาะตัวตอนนี้ครับ รอบนะครับ ผ่านครับหมดห่วงเรื่องคุณภาพอย่าลืมชมคลิปสอนขว้างกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ เราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้ข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ
ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงขว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็วฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง